ของนอร์เวย์ไอร์แลนด์และก็สเปนนั้นเนี่ยครับได้รับรองอธิปไตยรัฐปาเลสไตน์ล่าสุดนั้นกระทรวงการต่างประเทศอิสราเอลออกแถลงการเรียกเอกอัครราชทูตกลับจากนอร์เวย์และก็ไอร์แลนด์นะครับให้เดินทางกลับทันทีเพื่อเข้ารับการปรึกษาหารืออย่างเร่งด่วนและเตือนว่าการประกาศนโยบายที่บ้าบิ่นของทั้งสองประเทศนั้นจะมีผลก่อให้เกิดผลกระทบร้ายแรงตามมา
ขณะที่ชาติตะวันตกนะคะอย่างสหรัฐอเมริกาหรือว่าฝรั่งเศสเนี่ยมองว่านี่ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างแอนเดรียนวัตสันค่ะโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐให้สัมภาษณ์นะคะและเขาก็มองว่าแม้ว่าภายใต้การนำของโจไบเดนเนี่ยจะเป็นการสนับสนุนเรื่องของการแก้ปัญหาสองรัฐ
ในขณะที่ทางด้านอิสราเอลเองนั้นเนี่ยครับก็แสดงความไม่พอใจนะครับหลังจากที่ทางด้านในส่วนของเอกอัครราชทูตในส่วนของนอร์เวย์ไอร์แลนด์และก็สเปนนั้นเนี่ยครับได้รับรองอธิปไตยรัฐปาเลสไตน์ล่าสุดนั้นกระทรวงการต่างประเทศอิสราเอลออกแถลงการเรียกเอกอัครราชทูตกลับจากนอร์เวย์และก็ไอร์แลนด์นะครับให้เดินทางกลับทันทีเพื่อเข้ารับการปรึกษาหารืออย่างเร่งด่วนและเตือนว่าการประกาศนโยบายที่บ้าบิ่นของทั้งสองประเทศนั้นจะมีผลก่อให้เกิดผลกระทบร้ายแรงตามมานอกจากนี้แถลงการของกระทรวงต่างประเทศอิสราเอลยังระบุด้วยว่าหากสเปนดำเนินการแบบเดียวกันทางด้านอิสราเอลก็จะใช้มาตรการตอบโต้ระดับเดียวกับทางด้านนอร์เวย์และก็ไอร์แลนด์ความเคลื่อนไหวดังกล่าวของอิสราเอลเกิดขึ้นหลังจากที่โยนัสกาสเตอร์นายกรัฐมนตรีของนอร์เวย์นั้นประกาศเตรียมตัวรับรองอธิปไตยของรัฐปาเลสไตน์ภายในวันที่ 28 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ต่อมานายกรัฐมนตรีไซมอนแฮร์ริสผู้นำของไอร์แลนด์และนายกรัฐมนตรีเปโตรซานเชสผู้นำสเปนประกาศเตรียมรับรองสถานะรัฐของปาเลสไตน์ภายใน 28 พฤษภาคมนี้เช่นเดียวกันทั้งนี้แถลงการจากสำนักนายกรัฐมนตรีในกรุงมาดริดระบุด้วยว่าการขับเคลื่อนนโยบายของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลคนปัจจุบันซึ่งเน้นการทำลายล้างในฉนวนกาซากำลังทำให้เส้นทางสันติภาพและแนวทางสองรัฐตกอยู่ในอันตรายครับ
ขณะที่ชาติตะวันตกนะคะอย่างสหรัฐอเมริกาหรือว่าฝรั่งเศสเนี่ยมองว่านี่ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างแอนเดรียนวัตสันค่ะโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐให้สัมภาษณ์นะคะและเขาก็มองว่าแม้ว่าภายใต้การนำของโจไบเดนเนี่ยจะเป็นการสนับสนุนเรื่องของการแก้ปัญหาสองรัฐแล้วโจไบเดนก็เชื่อว่ารัฐปาเลสไตน์นั้นควรจะบรรลุผลความสำเร็จด้วยการเจรจาทั้งสองฝ่ายคือไม่ใช่แค่การยอมรับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแค่อย่างเดียวหมายความว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการที่จะมีการผลักดันให้มีการดำเนินการผ่านการเจรจาทางการทูตระหว่างสองฝ่ายขณะที่นายสเตฟานเซมูตรัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศสเนี่ยก็ออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องนี้แล้วเขาก็มองว่าเงื่อนไขของฝรั่งเศสในการยอมรับปาเลสไตน์นั้นอย่างเป็นทางการฝรั่งเศสมองว่าณตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมคือจุดยืนของฝรั่งเศสก็ยอมรับรัฐปาเลสไตน์แต่ว่าการตัดสินใจมันต้องมีประโยชน์หมายความว่ามันควรจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในแนวหน้าทางการเมืองและก็มองว่าณวันนี้เองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบไปอย่างใด เหมือนกับที่ดร. H.A. เฮเยอร์นักวิชาการกองทุนคาร์เนกีเพื่อสันติภาพระหว่างประเทศก็ให้ความเห็นนะเขาก็มองว่าวันนี้ชาวปาเลสไตน์ในพื้นที่ที่ถูกยึดครองวันนี้เรื่องของการรับรองรัฐอธิปไตยของปาเลสไตน์นั้นมันอาจจะไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าพูดถึงแค่ระยะสั้นหรือว่าระยะกลางแต่ว่าการรับรองตรงนี้มันจะไปเพิ่มแรงกดดันต่ออิสราเอลในการต่อสู้ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งฉนวนกาซาเพราะวันนี้ฉนวนกาซาเวสต์แบงก์และก็เยรูซาเล็มตะวันออกเนี่ยเป็นดินแดนที่ปาเลสไตน์ถูกยึดครองถ้าเกิดว่ามีประเทศเนี่ยไปเข้าร่วมในการรับรองปาเลสไตน์มากขึ้น อิสราเอลเองก็จะกลายเป็นประเทศที่ถูกโดดเดี่ยวแล้วก็กลายเป็นประเทศที่ตะวันตกนั้นเริ่มที่จะกลายเป็นว่าไม่ยอมรับอิสราเอลค่ะ
คือมันก็น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับคือในส่วนของสหรัฐเองฝรั่งเศสเองนั้นเนี่ยนะฮะคือก็มองบอกว่าไม่ต้องการให้อิสราเอลเนี่ยไปรุกรานปาเลสไตน์แต่ในขณะที่อิสราเอลนั้นเนี่ยก็ไปครอบครองดินแดนของปาเลสไตน์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่คนพวกนี้ก็นิ่งเฉย
ค่ะ ใช่
นะครับปรากฏว่าริซี่ซูแนกนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนั้นได้ประกาศยุบสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะจัดการเลือกตั้งใหม่ในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้โดยทางด้านส่วนของริซี่ซูแนกนั้นเนี่ยครับก็ประกาศโดยแถลงเนี่ยครับหน้าบ้านเลขที่ 10นะครับถนนดาวนิ่งซึ่งก็บอกกับทางด้านในส่วนของประชาชนคนอังกฤษเนี่ยนะครับว่าเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าพรรคของเขาเองนั้นมีคะแนนนิยมเนี่ยตามหลังพรรคเลเบอร์ค่อนข้างห่างในการสำรวจความคิดเห็นริซี่ซูแนกนั้นพยายามที่จะหยิบยกบัญชีรายการต่างๆที่เขาอวดอ้างว่าประสบความสำเร็จในการบริหารงานของเขานะครับนอกจากนั้นเนี่ยครับสำหรับบอกว่าชาวอังกฤษเองเนี่ยที่จะต้องเลือกอนาคตของประเทศและตัดสินใจว่าประเทศนั้นจะต้องเดินหน้าอย่างไรหรือเสี่ยงกลับไปนับหนึ่งใหม่กับพรรคเลเบอร์
The integrity,
ค่ะ
ก็คือพรรคแรงงานนะครับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับต้องบอกว่าริซี่ซูแนกนั้นถูกกดดันอย่างหนักทั้งในส่วนจากพรรคฝ่ายค้านนะครับเพื่อที่จะให้กำหนดวันเวลาของการเลือกตั้งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของอังกฤษนั้นเนี่ยจะครบกำหนดการเลือกตั้งเนี่ยคือในปีหน้านะครับพรรคฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็บอกว่าให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยกำหนดมาได้แล้วว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่เพื่อพรรคเนี่ยจะได้ดำเนินการในการที่จะหาเสียงแต่ริซี่ซูแนกนั้นก็เงียบในพรรค
ค่ะ
อนุรักษ์นิยมเองเนี่ยครับหรือว่าพรรคคอนเซอร์เวทีฟของริซี่ซูแนกเองก็บีบไปที่ริซี่ซูแนกเหมือนกันเพราะว่าผลงานของเจ้าตัวนั้นเนี่ยถดถอยเหลือเกินคะแนนนิยมนั้นถดถอยอย่างยิ่งนะครับคือประชาชนนั้นไม่ไว้วางใจการทำงานของริซี่ซูแนกแล้วก็พรรคคอนเซอร์เวทีฟล่าสุดเนี่ยพอเจ้าตัวนั้นประกาศยุบสภานะครับทางด้านเคียร์สตาร์เมอร์คนนี้เนี่ยเป็นผู้นำพรรคเลเบอร์หรือว่าพรรคแรงงานเนี่ยก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ย สิ่งที่พวกเขาจะต้องทำก็คือการเตรียมการในการที่จะหาเสียงเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้ง แล้วก็บอกเนี่ยนะครับว่าตอนนี้พรรคแรงงานนั้นก็มีความพร้อมในการที่จะเดินหน้าสร้างสิ่งดีๆให้กับคนอังกฤษนะครับคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของ พรรคคอนเซอร์เวทีฟเองนั้นเนี่ยก็ต้องประสบปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาหลายคนแล้วนะก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนกันมาแล้วเปลี่ยนกันมาอีกแต่ว่าผลงานนั้นก็ยังไม่เข้าตานะครับซึ่งตอนนี้ก็คงจะต้องรอในการเลือกตั้งใหม่ 4 กรกฎาคมนี้ก็ดูนะครับว่าที่นายกอังกฤษคนต่อไปนั้นจะเป็นใครนะครับจะเป็นเคียร์สตาร์เมอร์หรือเปล่าเพราะตอนนี้คะแนนนิยมนำ
ค่ะ
ริชีซูแนกนั้นยังจะได้เป็นตัวแทนพรรคคอนเซอร์เวทีฟหรือเปล่าเพราะดูเหมือนว่าสมาชิกในพรรคนั้นไม่ค่อยจะพอใจกับผลงานของเขานะอาจจะต้องมีการหาคนใหม่มานั่งตำแหน่งหัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟเพื่อที่จะขึ้นไปชิงชัยตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษในนามของพรรคด้วยครับ
ขณะที่เรื่องการเมืองของอังกฤษนะคะยังคงจะต้องรอคำตอบว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าอีกประเด็นเรื่องหนึ่งค่ะรัฐบาลของอังกฤษเองเนี่ยมีการประกาศให้ประชาชนนั้นเตรียมพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติทุกประเภทโดยรองนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะคะโอลิเวอร์โดเดนประกาศให้ประชาชนเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของพัฒนาแผนฉุกเฉินในครัวเรือนอย่างเช่นเริ่มสะสมอาหารแล้วก็น้ำรวมไปถึงยังมองได้ว่าควรจะต้องมีการเตรียมความพร้อมให้มากขึ้นในการเผชิญกับภัยคุกคามต่างๆโดยเฉพาะภัยพิบัติธรรมชาติไปจนถึงความขัดแย้งเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เนี่ยที่เขามีการคาดการณ์เนี่ยเขามองว่ามันอาจจะมีตั้งแต่การโจมตีทางไซเบอร์ไฟฟ้าดับน้ำท่วมการระบาดใหม่ครั้งใหญ่รวมไปถึงเรื่องของแผนในการปกป้องประเทศหรือว่าป้องกันประเทศขณะเดียวกันนะคะมีคำแนะนำจากหน่วยงานอย่างเช่นเรื่องของการทำความคุ้นเคยกับความเสี่ยงในพื้นที่การลงทะเบียนเพื่อรับคำแจ้งเตือนการรู้เรื่องของเส้นทางหลบหนีรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ควรจะต้องมีการเตรียมตัวเพราะว่าตัวของโอลิเวอร์โดเดนเนี่ยเขาเชื่อว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ประชาชนมีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมการช่วยเหลือหรือว่าแผนฉุกเฉินของรัฐบาลนั้นก็จะสามารถฟื้นตัวได้ภายในเวลา3วันด้วยกันค่ะ
ครับนั่นก็คือเป็นคำเตือนกันออกมานะให้เตรียมการในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่วิทยุนะครับในส่วนของชุดปฐมพยาบาลเจลล้างมือน้ำดื่มอาหารแห้งบอกว่าเตรียมตัวไว้ให้พร้อมไม่ใช่หวังพึ่งพาแต่รัฐบาลเพียงอย่างเดียวว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาอย่างน้อย3วันเนี่ยคุณจะอยู่ได้
ค่ะ
นะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้มุมพุ่งเป้าไปที่เรื่องของภัยพิบัติอย่างเดียวนะฮะความขัดแย้งนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะเกิดสงครามก็จะมีเหมือนกันก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่อยู่ในลิสต์ว่าจะต้องเตรียมการรับมือนะครับในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านไมค์จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนะครับได้แสดงความคิดเห็นกับทางด้านผู้สื่อข่าวอย่าง Voice of America เมื่อถูกถามว่าสหรัฐนั้นควรยกเลิกห้ามใช้อาวุธโจมตีในพื้นที่รัสเซียหรือไม่
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ